ทีมอะไรนะเจ๊สาวสั่งลุยเอกับอะไรนะ คอป้อง เริ่ม เริ่มแล้วครับ รอบสิบหกทีม คู่ที่หก สีแดงเจ๊สาวสั่งลุยเอคอป้องน้ำเงินขาว เอ๊ะ หาชื่อไม่หน่อยนะคอป้องกับอ่าเจ๊สาวสั่งลุยเอคอป้อง หารายชื่อให้หน่อยหารายชื่อ คอป้องนะ เออคอป้องกับเจ๊สาวสั่งลุยเอ
เหลืออีกคู่สุดท้ายนี่หว่าเนาะ
เออ
เหลืออีกคู่สุดท้าย พีพีเนี่ยดีไงพีพี
ดีดี
ไม่รู้ในสายตาบางว่าสู้สุรศักดิ์ไปเลยสักทีม
ตามฟอร์มตามฟอร์มเป็นอย่างนั้น
ตามฟอร์มอาการเล่นตัวผู้เล่นด้วย นะแน่นทุกตัว
อันนี้คู่ที่เท่าไหร่
คู่ที่เจ็ด
คู่ที่เจ็ดครับ
เหลืออีกคู่เดียวคู่ที่แปด
รอบสิบหกทีมคู่ที่เจ็ด สีแดงเจสาวสั่งลุยเอ ขาว น้ำเงินขาวฟ้าทีมคอป้อง ตัวสินฝั่งนี้พานุวัฒน์วงเดือนฝั่งโน้นณัฐพลอาจหารครับ สาวสั่งลุยเอโอซัดไกลแล้วแม่ตรงนี้
<laughs> จับหัว
วุฒิชัยสุวรรณศรี
มึนหัว เฮ้ยยังยังยังมึนอยู่เลยวะ นี่แหละ ท้ายทอยพอดีเลยเนี่ยจุดจุดสำคัญเลย ไม่เอาแล้ว <laughs>
ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะครับที่ทำให้มีเงินแสน รวมเป็นเงินแสนทั้งถ้วยทั้งวัน โตหลวงบอกก็อยู่รับได้ผู้สาประตูหงศักดิ์การท่องเที่ยวหจกเจริญกรุงเจริญคาแคร์ วิกฤตศูนย์จักรเย็บแล้วก็ วิชัยการค้าครับร่วมกับสนามหญ้าเทียมเดอะวูฟยูไนเต็ดของจังหวัดกำแพงเพชร เจ๊สาวสั่งลุย เอมาที่วุฒิชัยสุวรรณศรีวุฒิชัย วุฒิชัยคอร์สไป บอลออกครับตรงนี้ไม่ออกครับมาถึงผู้สาประตู นาวุฒิ ไพบูลย์ บอลทุ่มของเจ๊สาวสั่งลุย ชวัน ก้อยกล้ำ ผลสินพันวัดวงเดือนเป่าให้ทั้งฝั่ง ทีม หอป้องเล่นทางริมซ้าย สัตว์ไก่แหม่ลิเต็ก ขอป้องแถวสองจริงติดบล็อกมาโอ้โห หัวใจนักกีฬาครับแหม่ผิดพลาดก็ขอโทษกัน นี่เพื่อเป็นภาพที่สวยงาม โอ้โหไหลคืนหลังมา สายมา วุฒิชัยสุวรรณศรีวุฒิชัย ขวามา เข้ากลางมาโอ้โห
ติดไปเชียงรายอะไอ้แม็กอะ แล้วมันไปไหมแล้วมันจะไปไหม
โดนจิ้มไปได้ไหมตรงนี้ธรรมรัตน์มาธรรมา ผู้สาวตูเปิดยาวออกมาครับลูกนี้เปรมเคจตุรัส บอลมาถึงอิสราทองอาจ บอลทุ่ม ของเจ๊สาวสั่งลุยเอครับ ทีนี้ผู้จัดการทีมเป็นสุภาพสตรีกันเยอะขึ้นครับ คนจัดนี่ก็เป็นสุภาพสตรีด้วยครับ ส่งเสริมลูกหลานเล่นกีฬาดีเยี่ยมนะ ผู้ชายไปไหนก็หมดนะผู้หญิงมาทำทีมฟุตบอล สุดยอด โอ้ยิงตามน้ำแม่ เอาพลิกไปได้ไหมลูกนี้ สิริวัฒน์ จันศรีนนท์ ต้นศรีนนท์หรือจันศรีนนท์ ศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับ รอบสิบหกทีม ยิงไกลเข้ามาโห วางเปิดมาผู้สินพันวัฒน์วงเดือนให้เล่นกันต่อไป เอาลูกนี้ธรรมรักษ์มาธรรมา ยิงไกลโอ้โหประตูพุ่งสวยแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับ เปรมเคนจตุรัสเปิดออกมาขอป้องแต่นี้มาทางกว้างด้านขวา ตกข้างในทีครับแม่นี้ณัฐวัฒน์สิงห์งาม ลูกนี้ธรรมรักษ์มาธรรมาถูกทำฟาวครับ ผู้ตัดสินพานุวัฒน์วงเดือน เป่าให้ ทางฝั่งทีมคอปล้อง จากบึงสามัคคีครับคอปล้อง บึงสามัคคีทีมที่เป็นยักษ์ใหญ่ของทีมกาญจนเวชนะครับ รุ่นประชาชนทั่วไป ยิงไก่ข้ามข่ายครับลูกนี้ หมายเลขสิบสาม สุทธิราช รอพิจิตร ในทุ่มครับทางฝั่งทีม เจ๊สาวยังได้ของบอลบุกต่อเนื่องเหมือนกันจังหวะนี้ ณัฐวุฒิรอดเจริญทุ่มเข้ามา โดนตัดไว้ได้โอ้แตะไปสเปดต้นไทยเร็วกว่าแหมลูกนี้ โดนบล็อกออกไปได้ครับโดยสพลดนัยโสภาศรี ทุ่มเข้ามาครับ วุฒิชัย กิ่งถอยหลังมา ออกไปทางซ้าย ให้ไปที่ กับจังหวะอัดประดิษฐ์สัดไก่ไม่ตรงกรอบครับ
ต่อไปเหลือแปดทีมเหรอ
เอาวุฒิชัยสุวรรณศรีดีออกมา โอ้โห ฮึบโอ้โหเอาจนได้มาลูกค่อยๆกิ้ง หนี โอ้โหหมายเลขเก้าสิบหรือว่าเก้าสิบครับ ณัฐวุฒิสิงห์งามหนึ่งศูนย์มีประตูเกิดขึ้นแล้วครับ ขอป้องพลิกมาได้ครับเลยขอป้อง โอ้โห ยกหนีล็อกซ้าย แถวสองโอ้โหประตูไม่หลงทางครับลูกนี้ ฝั่งเปิดมาได้ครับเปรมเคนจตุรัส เสาวสั่งลุยออกขวาไปครับลูกนี้ สิบสี่ โอ้โห เหลือขึ้นบอลมาทางซ้ายครับทางฝั่งทีม ขอปล้องเอฟซี เปิดเตะครับ ยกมาทางขวา ไว้ณัฐวัฒน์สิงห์งามณัฐวัฒน์ยิง วุฒิชัยสุวรรณศรีเปิดมาเตะบล็อก วุฒิชัยที่ลงมา อ๋อโดนพวกเดียวกันโอ้โห โทษทีลูกพี่ <laughs> วุฒิชัยสุวรรณศรี ขอคืนหลังมา เก้าสิบหกแหมลูกนี้ เก้าสิบหก ยิงไก่ไม่ตรงกรอบครับแหมลูกนี้ ผู้สินป่าหยุดเกมครับมีผู้เล่นของทางฝั่งทีม เออไหวอ่าผู้สินว่าไหวนะ จะทำประตูครับแหมณัฐวัฒน์สิงห์งาม พักไว้โอ้โหนี่ สิบสี่ สิบสี่ไม่ได้ใส่เบอร์มาให้ หรือยี่สิบสี่ครับวุฒิชัย บอกไปได้ครับวันนี้ณัฐวุฒิรอดเจริญ วุฒิชัยสุวรรณศรี ทีมออกมาจังหวะท้าย ผู้สินให้ทั้งฝั่งทีม จิตสาวสั่งลุยเอครับ แม่เข้ารอบมาทั้งสองทีมแล้วครับจิตสาวสั่งลุยเอ มาเจอทีมแข็งๆเยอะโอ้เกี่ยวนี้คลาสสิกนะครับตรงนี้ยิงไกลไปโอ้โหปัด แม่ตรงนี้ กองกลางยอดเยี่ยมเลย กองกลางยอดเยี่ยมเลย <laughs> ผู้ปกครองที่พาลูกหลานมาดูบอลเนี่ยซึมซับกับบรรยากาศ โอ้โห พาลูกไปดูตีไก่ก็ติดไก่โอ้โห ยิงซ้ายวุฒิชัยโอ้โหไม่ได้ครับตรงนี้
ทางเท้าพอดี
โอ้โห ล็อกมาได้ไหมณัฐวุฒิรอดเจริญยิงอัดเข้ามา จังหวะสองเป็นของใคร สพลดนัยโสภาศรีโดน สกัดโตกลับมา ขวามา โอ้หยุดนิด หลอกหลบมาได้ยอดไปไม่ผ่านกองหลัง ยกมามงสวนกลับไป สาวสู่ขวาไว้ได้ครับตรงนี้ เปรมเปิดมาเปรมเคนจตุรัส ล็อกหนีไม่ได้ลูกนี้ ศิริวัฒน์ตันศรีนนท์ ออกซ้ายมา ให้มาที่ชนาทิพย์ทวีชัยชนาทิพย์ โดดแตะนิดหนึ่งยังของบอลพลิกมาไม่ได้ครับ บอลออกไป ขอป้องพักบอลแล้วยิงตามน้ำ โอ้โหเสียนบอกโดนทำฟาวล์ ฟรีคิกของทางฝั่งทีมคอป้องครับ ขอป้องหัวสินฝั่งนี้ปรวัตรวงเดือนจัดกำแพง ณัฐวัฒน์สิงห์งาม ณัฐวัฒน์ยิงไกลติดกำแพงโอ้โห เอาสองจังหวะสอง ยิงซ้ำทีเอานี่จับบอลหลุดไปครับตรงนี้หมายเลขสิบสามสุธิราชหลอพิจิตร เอาลูกโมงเกี่ยวลงพื้นมา เกมออกไปทางขวา โอ้ ยิงไกลสาวตัวความได้ครับเปรมเคนจตุรัสออกมาเร็วมา บังไว้โดนเข่าด้านหลังฟาวครับ ฟรีคิกของฝั่งเจสาวสั่งลุยเปิด ยาวทันทีแต่งหนึ่งจังหวะ จังหวะสับยังไม่มีครับแม่ อย่างหนึ่งศูนย์อยู่ครับ ฟ้าขาวนำอยู่ครับ คอป้องเอฟซีจากบึงสามัคคี เจสาวสั่งลุยจากเขตไซงาม
พี่ไม่เล่นเลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมไม่เล่นไงนั่นมันนั่งเข้าไปเล่นไงนั่นแป๊บ
โอ้ ครับและผู้ตัดสินณัฐพลอาถรรพ์ปานุเบศบงการแข่งขันครึ่งเวลาแรกผลปรากฏว่าเสื้อขาวฟ้าครับนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์จากหมายเลขเก้าสิบณัฐวัฒน์สิงห์งามพักสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
พีพีออโต้เซอร์วิส กับ ร้านเดโช
คู่ต่อไปเดโช ร้านเดโชพบ พี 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 Auto Service นะครับ ก็คล้ายๆพาณิชยการราชดำเนินกับพวกโรงเรียน อนุบาลนครสวรรค์โรงเรียนเทศบาลนครสวรรค์หรือว่าโรงเรียนกีฬานี่แหละ พี พี Auto Service